คือมีดพวกเนี้ยมันทำมาพอดีอยู่แล้ว ที่เราจับอย่างเงี้ยคือเราไม่กดเราจะแค่ให้มีดมันไปตามองศามันเฉยๆ
อ๋อคือปล่อยใจไป
ใช่ครับ เราเป็นก้อนแล้วเราจับปลาขึ้นมาวางเนี้ย
จับปลากี่มือครับ
จับมือเดียวพอ
อย่าจับปลาสองมือ
โอเควางอย่างนี้นะครับตอนนี้เราก็โปะข้าว
เอาข้าวปลา
แล้วทีนี้ขยายตัว
อะไรเดี๋ยวเชฟอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวผมต้องขยายตัวแล้วไงนะ
แล้วก็จิ้ม
จริงปะเนี่ย
ใช่นี่ค่อยๆจิ้มค่อยๆจิ้มออกมา
เอาจริงดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไปโดนจับนี่จับกุ้งดิ
ช้าๆเอาให้โดนตัวเอาให้โดนตัวกุ้ง
จับกุ้งดิมันก็เหมือนจับปลา
นั่นแหละครับ
จับได้
มาจับเรา สวัสดีครับ
นี่คือรายการ Made in เมืองทอง
เพราะเมืองทองไม่ใช่แค่ตึก
แต่คือวิถีชีวิตครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารญี่ปุ่น Tsubohachi นะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นมาจากฮอกไกโดเลยนะ
แล้วก็เป็นร้านอาหารชื่อดังในเมืองทองธานีของเรานั่นเองนะฮะ
ใช่นะครับ วันนี้นะครับนอกจากจะมาทำความรู้จักกับร้านอาหาร Tsubohachi ในวันนี้แล้วนะครับเราจะมาเป็นลูกมือเชฟด้วย
เดี๋ยวเราไม่ได้ทำเองมีเชฟสอนใช่ไหม
มีเชฟสอนนะครับคือแน่นอนมายืนหน้าร้านขนาดนี้ต้องมีคนดูแลอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเจอเชฟด้วยแล้วกันเชฟบิวเชฟเข้ามา
สวัสดีครับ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 เชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับผมชื่อสาธิตสิงห์เดชนะครับชื่อเชฟบิวครับเป็น operation ฝั่งเชฟ
ก็คือเชฟก็เป็นเชฟใหญ่ของที่นี่เลย
ใช่ครับเป็นรองจากยามาซัง
อ๋อยามาซังเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
เป็นผู้ช่วย ใช่ครับเป็นเชฟจากญี่ปุ่น
โอ้
เชฟครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเชฟช่วยแนะนำผมนิดนึงได้ไหมครับสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักร้าน Tsubohachi มาก่อนว่ามีความเป็นมาหรือว่าเป็นร้านยังไงครับ
Tsubohachi ร้านเรานะครับก็จะเป็นไตอิซากายะนะครับเปิดมาแล้วประมาณ50ปีครับ
โอ้80 เลยเหรอ โอ้เก่าแก่มากเลย
ครับ
ใช่ส่วนที่ไทยก็มี6สาขาครับตอนนี้เพิ่งครบรอบ10ปีไป
นะฮะ อ่าฮะ 10 ปีแล้ว
โอ้มาอยู่มา 10 ปีแล้วโอ
ใช่ ใช่ครับมี6สาขา
แล้วสไตล์อาหารที่ไทยเนี่ยเหมือนที่ญี่ปุ่นหรือว่าแตกต่างกัน
้
เหมือนกันครับเป็นอิซากายะเหมือนกันต้นตำรับจากเชฟโดยตรงก็เอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ทางยามาซังเป็นคน
บ้างไหมฮะ
present เรื่องประวัติของร้านดีกว่า
ยามาซังนี่คือคนญี่ปุ่น
ใช่ครับเป็นเชฟญี่ปุ่นของเราโดยตรงใช่ครับจากญี่ปุ่นเลยจาก
อ๋อเชฟญี่ปุ่นของเรา
อืม
แบรนด์ฮอกไกโดโดยตรงใช่ครับ
โอเคงั้นไปฟังยามาซังกันเลย
ยามาซังครับ
はじめまして、タイ Tsubohachiを統括している山口です。今日は北海道から来た Tsubohachiを紹介させていただきたいと思います。Tsubohachiは北海道札幌の琴似という町で1973年に生まれました。最初のお店はとても小さくてたったの8坪。坪というのは日本の面積の単位で3.3スクエアメーターを1坪として数えます。1、2、3、4、5、6、7、8、8坪。坪8。Tsubohachiとなりました。それから日本のお客様に愛されて多くのお店を出し、現在では北海道だけでも80店舗の Tsubohachiを運営しています。Tsubohachiは居酒屋なの？日本食レストランなの？と聞かれることがあるのですが、それはお客様が好きなように選んでいただければと思っています。お一人でしみじみとお食事だけでもいいし、友達と二人でのんびりとでもいいし、パートナーとしっぽりとでもいいし、ご家族でワイワイとお子様はお食事、大人はお酒でもいい。それぞれのお客様に好きなように楽しんでいただく際に、それがもし Tsubohachiだったら私は嬉しいと思っています。日本の Tsubohachiのモットーに、安全で高品質な食品をお客様に提供することにより、外食シーンにおけるお客様の喜びを追求したいという思いがベースにあります。楽しく美味しく自然の恵みを Tsubohachi で楽しんでいただければ本当に嬉しいです。そんな時、タイ Tsubohachi でぜひ楽しんでいただきたいメニューは、1つ目、ポテト明太子焼きです。これは私が20年以上前にアルバイトで日本の Tsubohachi で働き始めた時にはもう存在したメニューで、ふかしたじゃがいもに明太子とマヨネーズを混ぜたソースをかけて、たっぷりのモッツァレラチーズを乗せて鉄板で焼き上げた一品です。ぜひ食べてみてください。2つ目はお好み焼き風イカ天です。天ぷらやお塩で食べるエビの天ぷらはいっぱいあると思うんですけど、このメニューはイカの天ぷらにお好みソースとマヨネーズをかけた一品となっています。お酒にもご飯にもとっても合うメニューです。他にもお刺身やタラバガニや北海道のちゃんちゃん焼き、石狩鍋、釜飯など、いろんな日本と変わらないメニューをタイの Tsubohachi で提供しているので、ぜひとも当店にご来店ください。いらっしゃいませ。
โอเคครับต้องขอบคุณยามาซังด้วยนะครับสำหรับข้อมูลร้านนี้นะครับโอ้มาพูดด้วยตัวเองเลยขอบคุณมาก
อ่า คือเป็นซาวด์แทร็กจริงๆ
ต้องบอกว่าพูดจริงเนื้อหาจริงแต่แปลถูกไหมอีกเรื่องนึง
<laughs> โอเคได้ข่าวว่าวันนี้ทีมงานติดต่อมาทางเชฟแล้วว่าให้พวกผมมาทำอาหาร
ใช่ครับ
มีเมนูยากไหมครับเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย
จะมีเป็นปั้นมากิแล้วก็ทอดกุ้งเทมปุระครับ
ยากไหมเนี่ย
ก็จะต้องใช้ความเสี่ยงนิดนึง
ความเสี่ยงด้วย
ความเสี่ยงเดี๋ยวนะปกติอะเวลาจะทำอาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่ามันต้องใช้ความสมาธินิดนึงอันนี้เชฟบอกว่าต้องใช้ความเสี่ยงนิดนึงคือยังไง
อ่า อ่า ความเสี่ยง เสี่ยงนี่คืออะไรหมายถึงว่ามีดจะบาดผมไหมหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
ปาดนิ้ว
ประมาณ
ทีมงานมีประกันไหม
มือจุ่มน้ำมันนิดหน่อย
แต่ก่อนที่จะเข้าครัวนะครับต้องถามเชฟก่อนว่าถ้าเราจะเข้าไปในครัวเนี่ยมีข้อปฏิบัติยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะครับก็คือต้องเปลี่ยนยูนิฟอร์มมีผ้ากันเปื้อนมีหมวกแล้วก็สวมแมสถุงมือครับผม
อ๋อ
ชุดอย่างนี้พอได้ไหมครับชุด
จะ ได้ครับจะเดี๋ยวไปใส่
เอาไปใส่ผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อนแล้วก็หมวก
อ๋อ
ใช่ครับ ไป
ก็คือเราก็มี standard ที่ชัดเจนนะอะไรที่ไม่ปลอดภัยมีความเสี่ยงนี้ไม่ได้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าครัวตามเชฟไปเลยดีกว่าครับผมไป
ใช่
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในครัวของ Tsubohachi แล้วนะครับจะได้มาเห็นกันแล้วนะครับว่าในครัวญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรกันบ้างเพราะว่าอาหารญี่ปุ่นมันมีหลากหลายเนาะเชฟเนาะ
ครัวญี่ปุ่น
ใช่ครับ
มันมีทั้งแบบว่าย่างมีทั้งเป็นปลาดิบมีทั้งทอดอะไรเงี้ยแยกหมดซึ่งอยู่ในครัวนี้หมดเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้เชฟแนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับเริ่มเลย
ครับผม ครับผมอันนี้ของเราก็จะเป็นเตาย่างนะครับซึ่งเตาย่างเราจะพิเศษคือเรายังใช้เตาถ่านอยู่เรายังไม่ใช้เตาแก๊ส
เป็นถ่าน
อ๋อคือนี่ไม่ใช่แก๊สเหรอครับนี่คือเป็นถ่านอย่างเดียวเลยเหรออ๋อ
ใช่ครับเป็นเตาถ่านล้วนๆครับเพราะว่าจะทำให้อาหารมีรสชาติและกลิ่นที่ดีมากขึ้น
อ๋อได้กลิ่นถ่านด้วยเนาะ
ใช่ครับ
คือแสดงว่าทุกเมนูย่างก็จะผ่านเขาเรียกว่าเตาถ่าน
ใช่ครับเป็นเตาถ่านทั้งหมดของแบรนด์เรา
ต้องบอกว่าเวลากินอาหารที่ทำจากถ่านรสชาติมันจะแตกต่างจากพวกใช้แก๊สเนาะ
ใช่ครับมันจะรู้สึกกลมกล่อมกว่ากลิ่นมันหอมกว่า
อ่ะไหนมีอะไรอีกครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นครัวผัดของเรานะครับซึ่งเมนูก็จะเป็นพวกนาเบะหม้อร้อนอะไรพวกนี้ครับแล้วก็กระทะร้อนพวกข้าวผัดกระเทียมพวกสเต็กหมูสเต็กเนื้อพวกนี้เราก็จะผัดที่นี่ทั้งหมด
อ๋อ
ใช่ครับ
คือถ้าผัดก็คือใช้แก๊สปกติ
ใช่ครับแก๊สปกติครับ
ว่าถ้าเราใช้ถ่านน่าจะรอนานแต่มันไม่ได้อยู่แล้วนะรสชาติของอาหาร
<laughs> ไม่ได้ใช่ใช่
ผมนึกว่าใช้ถ่านแล้วก็มาพัดแบบตอนเป็นลูกเสือ
มันต้อง อ๋อไม่ใช่
<laughs> โอเคครับ
โอเคครับไปดูต่อไปดีกว่าเชฟ
ตรงนี้ก็จะเป็นเตาทอดนะครับของเราที่หลักๆเลยก็จะเป็นเทมปุระ
อ๋อ
ร้านเราก็มีเทมปุระใช่เป็น
ซึ่งเทมปุระมันต้องเป็น deep fry เนาะความร้อนมาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ที่เราใช้ก็ประมาณ 160-180 องศาไม่ที่บอกว่าทำอาหารจะมีความเสี่ยงนิดนึงคือเป็นเตาทอดนี่แหละ
อ๋อพวกน้ำมันอะไรกระเด็นอะไรเงี้ยนะอ่าฮะ
อ๋อ สบายสบาย
แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นครัวซาซิมิหรือครัวเย็นที่ร้านอาหารญี่ปุ่นจะต้องมีครับ
อ๋อก็คือหมายถึงว่าเราก็เก็บปลาดิบในนี้แล้วก็คือเปิดออกมาแล้วก็หั่นสดๆตรงนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างผมเห็นมีอะไรแปลกๆอยู่ด้านหน้า
ตัวนี้ก็จะเป็นมีดหั่นซาซิมิครับหรือชื่อเรียกว่านามากิบะ
น้ำมันจิบะ
นามากิบะ
ใช่ครับ
มีดนี้มันต่างกับมีดหั่นอย่างอื่นไหมครับ
ตัวนี้ที่มันต่างคือมันจะเป็นมีดคมหน้าเดียวจะมีความยาวประมาณ1ฟุตซึ่งมันจะเป็นระยะหั่นปลาที่ดีที่สุดใช่
แล้วอันนี้นี่ใช้แล่ปลาด้วยไหมครับ
จะมีมีดอีกตัวหนึ่งครับคือมีดเดบะซึ่งทางร้านเราก็มีเหมือนกัน
นี่คืออะไรฮะนี่
อันนี้เป็นของตกแต่งครับ
กินได้ อันนี้กินได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้เอาผมนึกว่าคุณจะลองอีก
มันกินได้ไหมฮะจริง
ไม่ได้ครับเป็นไม้ไผ่ตกแต่งเฉยๆครับ
ไม้ไผ่อ่ะ
ใช่อันนี้เรา import เข้ามาจากญี่ปุ่นเหมือนกันครับเป็น
อ
ของญี่ปุ่น
ของตกแต่ง
๋อ
เลย
จากญี่ปุ่นเหมือนกัน
แสดงว่าอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยหลายหลายอย่างก็ import มาทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ใช่สามารถจะ import เข้ามาครับ
จากญี่ปุ่นเลยเนาะ
เอาจริงเนี่ยมีดเนี่ยผมว่ามีดเนี่ยก็ของญี่ปุ่นใช่ไหม
จากญี่ปุ่น ใช่ครับอันนี้จากญี่ปุ่น
โอ้ซึ่งทางร้าน Tsubohachi เองก็อุปกรณ์ต่างๆหลายอย่างก็
ไปถึงเมืองเขา
import เข้ามาเพื่อให้ได้มาตรฐานของต้นตำรับฮอกไกโดโดยเฉพาะเชฟปกติเนี่ยผมเห็นเคาน์เตอร์ยาวเรียงกันหลาย
ใช่ครับ import ใช่ครับ ใช่ครับ
station แบบเนี้ยเวลาทำงานแบบ full team เลยจริงๆยืนกันอยู่หลังเคาน์เตอร์กี่คนครับเนี่ย
ใช่ส่วนมากจะเป็นคนละ station เลยครับตามเขียงเลยคือ2เขียงก็2คน1เขียงก็1คน
แล้วคือเราแยกไหมแบบเชฟมือทอดเชฟมือหั่นเชฟมือย่างเชฟ
แยกครับเพราะว่าส่วนมากอะแบรนด์เราจะหัดให้ทุกคนเป็นแทบทุกครัว
หั่นเป็น
ใช่คือพยายามสอนให้ได้เป็นให้ได้หมดแต่ว่าเราจะให้อยู่ประจำให้เป็นทีละจุดก่อน
ก็เอาจริงตรงนี้มีความรู้เพราะว่าตอนผมอยู่ญี่ปุ่นอ่ะทำร้านอาหารเหมือนกันแล้วเขาจะให้เรียนรู้เหมือนกันทีละอย่างเนาะจากต่ำสุดเลยตอนนั้นที่ได้ทำคือทิ้งขยะครับ
ใช่ ครับ ใช่
พูดอะไรไม่ได้เลยทิ้งขยะก่อนไม่ต้องพูดกับใครเลยก็คือว่าใครทำปลาอย่างเงี้ยสมมติปลากับทอดใช่ไหมปลามันต้องอยู่ของปลาเนาะทอดมันอยู่ของทอดอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะข้ามกัน
อ๋อไม่ใช่ว่าคุณไปทิ้งขยะแล้วคุณมาหั่นปลาต่อ
ไม่ได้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 อันนี้แน่นอนอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้เอา
อะไร เชฟเรา
โอ
เข้าคอนเทนต์หลักเลยวันนี้เราจะได้ทำอะไรบ้าง
เค เอา วันนี้เดี๋ยวสอนทอดกับซูชิเอาทอดก่อนไหม
เอาตามสูตรเชฟเลยผมต้องทำยังไงแต่
เอางี้ถ้าเกิดเข้ามาใหม่อ่ะแบบไม่เป็นอะไรเลยอ่ะผมทำอะไรก่อน
ถ้าไม่เป็นเลยจะเป็นสลัดก่อน
โอ้สลัด
แล้วก็เป็นของทอด
อ่า
ถ้างั้นสลัด
ใช่
งั้น
เราไม่น่าจะมีอะไรให้ทำแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราไปดูกันว่า challenge แรกของเราในการทอดเมนูอะไรครับ
อีบิเทมปุระครับเป็นกุ้งทอด
เอบิเทมปุระเอบิคือกุ้งชุบแป้งทอดนะครับโอเคเอบิเทมปุระ
อ่าฮะ อ่า
ไปดูกันเลย
โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทอดกุ้งอันนี้นะครับเป็นกุ้งลายเสือขั้นตอนแรกเลยเราจะทำการแบะหางออกให้มันเป็นผัดใช่
หมายถึงว่าเราบีบเข้าไปได้เลยนะ
ใช่บีบได้เลยครับไม่เป็นไรแต่อย่าบีบแรงมากระวังมันหักแต่ทีนี้เราก็แต่งนิดนึงบีบเพื่อให้มันยืดตัวออกให้มันยาว
อืม อืม อันนี้คือมันมีผลกับการทอดหรือวันเพราะความสวยงามอ่ะ
ความสวยงามด้วยมีผลต่อการทอดด้วยเพราะว่าเราต้องทอดกุ้งให้ตรง
อ๋อ
ใช่คือสิ่งสำคัญเลยละ
คือเทมปุระมันจะไม่ใช่
งอ
ใช่
โค้งๆ
งอ
ไม่ใช่งอใช่ครับ
อ่า
แล้วก็หางเราก็ต้องแบะออกโอเคขั้นตอนแรกนะครับเราก็คลุกแป้งสาลีก่อนเลย
อือฮึ
นี่ก็ประมาณนี้จะไม่ชุบหนามากอันนี้เราก็เป็นแป้งเทมปุระนะครับอันนี้เราก็นำเข้าพอเราชุบเสร็จนะครับเราก็เอาลงทอดได้เลยแต่การทอดมันจะต้องทำให้มันตรงคือเราจะต้องวาดมาก่อน
โหต้องจับแกว่งอย่างนั้นด้วยเหรอเชฟ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
เพื่อให้มันฟูแล้วก็ให้มันตรงครับ
ผมนึกว่าโยนลงไปเฉยๆนะ
เนี่ยแล้วเราก็จะเซตไว้แล้วทีนี้
แล้วมันไม่ลวกมือเหรอเชฟอย่างเงี้ย
ไม่ลวกครับคืออีกวิธีหนึ่งให้มันตัวใหญ่ขึ้น
ตัวใหญ่ขึ้นอุ้ย คือกุ้งตัวแค่นั้นแล้วตัวใหญ่ขึ้น
เฮ้ย
ใช่
นะ
เราจะตีเกล็ดนิดหน่อยเราจะไม่ตีให้ตัวมันใหญ่มาก
เดี๋ยวแล้วมือก็จุ่มไปในน้ำมันเนี่ยนะเชฟอ๋อครับครับ
ใช่ครับประมาณนี้โอเคจะทำให้ดูอีกตัวหนึ่ง
โอเคครับผมเชื่อแล้วว่าตอนนี้เรามีความเสี่ยงนะครับก็คือจับหางแล้วก็แกว่งใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับแต่เราจะต้องเอาสันหลังเขาลงนะ
เอาสลังลงด้วย
ใช่เนี่ยมันจะตรงของมันเอง
แล้วก็ขยายเพิ่มเข้าไปอีกคือเอามือจุ่มลงไปเลยนะ
แล้วก็ขยับตัว ใช่ครับจุ่มได้เลย
แล้วมันไม่ร้อนใช่ไหมเชฟข้างในนั้นอ่ะคือเอามือจุ่มลงไปได้ทั้งมือไม่ร้อนเนี่ยนะ
ไม่ร้อนครับ ใช่ นิดหน่อยครับนิดเดียวเราจะไม่จุ่มถึงขั้นลงไปเลยเราจะจุ่มแค่แตะตัวเขา
อ๋อ
อ๋อ
นิ้วเราแตะตัวเขาเฉยๆใช่ประมาณนี้ครับ
โอเค นานไหมครับเนี่ย
ประมาณ3 นาทีครับเดี๋ยวจะปล่อยเขาไว้สักพักหนึ่งให้เขาเซตตัวก่อน
ถ้าทอดเองที่บ้านนี่มันคือไฟแรงสุดไหมครับหรือว่า
ตั้งให้มันร้อนแล้วก็หรี่ไฟมาไฟกลางครับ
ไฟกลางก็คือไม่ต้องแรงมากใช่ไหม
ไม่ต้องแรงครับไม่งั้นไหม้
มันหอมมากเลยนะหอมมาก
หอมทะลุหน้ากาก
เออจริงจริงคือกุ้งเทมปุระเป็นเมนูที่ผมชอบอยู่แล้วบอกว่าเป็นเมนูที่ผมชอบอยู่แล้ว
โอ
นี่ครับประมาณนี้
้ กุ้งเหยียดตรง
นี่แล้วก็ใส่จาน
มาตัดจานด้วยมาไขว้กันนะฮะแล้วก็มาโรบะ
โอ้โหและนี่ก็คือผลงานกุ้งเทมปุระนะครับระดับเชฟมืออาชีพจาก Tsubohachi นะครับมืออาชีพและต่อไปมือสมัครเล่น
มือพอง
มือพองมือครั้งแรกมือหนึ่งอ่ะคุณเอาเลย
ไม่ใช่มือสมัครเล่นมือพอง จริงเหรอ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวลองดูกันเมื่อกี้โทนทวนก่อนปึ๊บ
กดได้เลยครับตรงนี้ตรงเดือยมันจะมีเดือยอยู่
กึ๊ก
นั่นแหละกดได้เลยกดให้นั่นตรงแปะเลยให้มันรู้สึกว่าแก๊ะ
โอเค กดอีกเหรอ
เห็นไหมแล้วก็จะบานออก
โอเค ทีนี้ก็ชุบแป้ง
ทีนี้คลุกแป้งสาลีเลยครับ
ชุบก็คือ
ใช่เอาคลุกได้เลยเอามือคลุกเลยนั่นแหละครับคลุกให้ทั่ว
นี่นะครับแล้วยังไงต่อฮะ
แล้วก็มาชุบแป้งเทมปุระเลยครับโอเคเราชุบแป้งถึงแค่ประมาณนี้พอข้อหาง
โอเคอย่างนี้
ครับผม ครับผมเอาลงไปเลยจุ่มลงไปได้เลยใช่ครับ
ปืดงี้ใช่ไหม ประมาณนี้โอ้โหผมชอบทำฉ่ำอยู่แล้วสายเราแล้วก็ยังไงฮะ
โอเคครับ แล้วก็ลงเลยครับทีนี้เราก็ลงไป
เอาละ
เดี๋ยวนี้ให้ผม
เราอย่าไปกลัว
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเค
นี่นะ
ครับผม
ปล่อยเลยยัง
วาติก
ไปอีกเหรอ
ไปครับ ทีนี้หยุดค้างไว้ก่อน โอเคแล้วค่อยปล่อย
โองอ
แล้วทีนี้ขยายตัว
เดี๋ยวเชฟอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวผมต้องขยายตัว
ใช่ครับจุ่มไปเยอะเลยครับจะได้ไม่ร้อนนั่
นี่ไม่ได้ทำ
โอเคแล้วไงนะ
นแหละแล้วก็จิ้ม
จริงปะเนี่ย
ใช่นี่ค่อยๆค่อยๆจิ้มออก
เอาจริงดิ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย จับ
นี่จับกุ้งดิจับกุ้งดิ
ช้าๆเอาให้โดนตัวเอาให้โดนตัวกุ้ง
มันก็เหมือนจับปลาแล้ว
นั่นแหละครับ
จับกุ้ง
มันมาจับแล้ว
ค่อยๆ
มันร้อนนะเนี่ย
อันนี้แตะๆเนี่ยแตะนิดเดียว
ประมาณนี้
โอเคประมาณนี้พอแล้ว
มา ดู
นั่นแหละครับวาดไปก่อน ทีนี้ปึ๊บไปอีกทีหนึ่งอันนี้เราจับให้มันตรงเราเซตไว้อย่างนี้ให้มันตรงเอาสันหลังลงอันนี้คือสันหลังเขา
ครับ
แล้วก็เราจับอย่างนี้
ครับ
โอเค พอแป้งมันเริ่มฟูแล้วเราก็ปล่อย
ทีนี้แหละ
เออ
ใช่
ต้องคว้านเยอะไหมอย่างเงี้ย
ไม่ต้องครับแค่แตะๆเราแตะๆไปอย่างนี้พอ
โดนดิโดนน้ำมันดี
แตะ
โดนแล้วโดนแล้วนี่ไงร้อน โอ้ยลวกนิ้ว
แต่อย่างนี้ค่อยๆแตะ
มันร้อนจริงมันร้อนอยู่
ใช่
แต่
ต้องช้าๆ
ฮะ
แตะแป้งเพิ่มก่อนพี่ถ้าพี่ไม่แตะแป้งมันจะร้อนแป้งเป็นตัวกันให้เราไม่ร้อน
โอเคโอเค
โอ้ตัวเริ่ม
จริงๆแล้วไซส์เขาจะอยู่ประมาณที่ผมทอดถ้าเป็นสไตล์
คือสรุปว่าอันนี้คือมันมีผอมไปกับอ้วนไป
ใช่อันนี้ ใช่ครับเดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
เอาอีกเหรอทำซ้ำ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 
ใช่ทำซ้ำทำซ้ำ
เอาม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 า
แล้วนี่ก็คือผลงาน challenge แรกของเรานะครับผมพอได้ไหมเชฟ
ได้ครับได้ครับกำลังดี
อันนี้ตัวอ้วนไปหน่อยใช่ไหม
อันนี้อ้วนไปหน่อยใช่ครับไซส์นี้กำลังโอเคอยู่
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ถ้าเป็น
เฮ้ย
สไตล์ของร้านเราเก็บจะไม่เยอะใช่
อุ้ยแต่อย่างนี้ผมชอบนะแน่นๆเงี้ยแป้งแน่นๆเงี้ย
อ๋อ ฮะ อ๋อนั่นนั่นนะฮะกินก่อนนะครับไปรถ
ใช่
เออเออ
นะฮะแล้วมันต้องพักไว้นานไหมเชฟกว่าจะกินกว่าจะอะไรเงี้ย
ถ้าพักสะเด็ดน้ำมันก็ประมาณ30วิครับแล้วก็เสิร์ฟได้เลยใช่
30 เสิร์ฟเลยแล้วก็ควรจะทานเลย
อืม
ควรทานเลยครับจะดีที่สุด
เรารออะไรอยู่ล่ะ
ฮะ
เออ
แล้วองค์ประกอบเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
<laughs> หิวจริงนะตอนเนี้ย
ตอนเสิร์ฟมันจะมีหัวไชเท้าฝนแล้วก็ขิงฝนครับผมเสิร์ฟควบคู่ไปแล้วก็เป็นน้ำเชนซูยุหรือเรียกกัน
อ่าฮะ
อืม
ว่าน้ำเทมปุระ
น้ำเทมปุระ
ใช่ครับ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปกันเลยดีกว่านี่พักไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปทานพร้อมกันนะฮะโอเคเมื่อกี้ร้อนๆกันแล้วเมนูต่อไปเย็นไหมเชฟ
เมนูเย็นครับเป็นแซลมอนซูชิครับวันนี้
ว้าว
สดไหมฮะนี่
สดสดสดมากครับตัวนี้วันนี้เพิ่งขึ้นสดสดร้อนๆเลย
วิธีดูปลาสดดูยังไงเชฟ
ดูจากพังผืดครับแล้วก็
พังผืดคือตัวไหนอะฮะ
ตัวนี้ครับ
น้ำตาลเนี่ยนะ
ใช่ครับ
บราวบราวปะ
บราวใช่
อ๋อที่เขาเรียกว่าบราวน์เหรอ
บราว
ครับถ้าสีประมาณนี้คือจะเป็นปลาแซลมอนที่ยังมีความสดอยู่ใช่แต่ถ้าสีเขาเริ่มคล้ำแล้วเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีดำถึงเขียวอันนั้นนะคือไม่สด
อืม
โอเค
โอเค
ลุยดีกว่าเชฟยังไงเอ่ย
โอเคแต่เราเริ่มคันเลยเราวัดจากความยาวก่อนคือวัดง่ายๆคือใช้นิ้วเราเป็นตัววัด
4 นิ้ว
ใช่สี่นิ้วใช่ครับสี่แนวนี้
สี่แนวนี้นะ
คือไอชิ้นเนี้ยนะ4 นิ้ว
ใช่สี่นิ้วเรา
อ๋อคือที่เชฟหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคือเป็น4 นิ้ว
อ๋อสี่แนวนี้โอเคแนวนี้
ใช่
โอเค
แนวนี้
โอเคแล้วก็หงายปลาเขาขึ้นเราจะตัดตามขวางเราจะลงมีดโดยตรง
อันนั้นคือชิ้นที่อยู่บนข้าวอะนะบนอันนั้นอะนะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นชิ้นที่อยู่บนข้าวจะประมาณนี้
เฮ้ย
แล้วมันมีแนวไหนที่ต้องดูต้องตรงตัววีแบบนี้หรือว่า
จริงๆมันตัดได้หลายหน้าครับปลาพวกนี้แต่ว่าถ้าหลักๆคือเราจะตัดขวางลายใช่
อ่าฮะ
ลายลงนี้เราก็ขวางเอา
ครับผมใช่
อันนั้นคือ1 ชิ้นเรียบร้อยอ่าฮะ
ครับหนึ่งชิ้นใช่เราจะปั้นวิธีปั้นข้าวเราต้องทำให้มือเราชุ่ม
อืม
หมาดๆไม่ถึงกระแฉะแล้วเราก็ปั้นข้าวข้าวจะมาคำไม่ใหญ่มาก นี่นะครับทีนี้เราจับปลาเนี่ยเราจะพาพอดีนิ้วเลยใช่
อ๋อมีเหตุผลของมันอยู่
ใช่การวัดง่ายๆคือให้มันพอดีทีนี้เราปั้นเป็นก้อนเราโปะ
ครับ
แล้วเราก็กดเพราะการปั้นซูชิเราจะไม่ปั้นข้าวแน่นข้างในจะต้องกวง
อือฮึ
ใช่ข้างในจะเหมือนมีอากาศอยู่ไม่ให้มันแน่นมากเหมือนข้าวเหนียวที่เรากินอย่างเงี้ยไม่ใช่
อ๋อ อ๋อมิน่าล่ะเวลาถ้าเกิดว่าเขาปั้นไม่ดีอ่ะมันเลยแตกไง
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องปั้นให้แบบว่าให้มันดูแบบไม่ได้แน่นเกินไป
แล้วเราก็กดลูดดูด้านข้าง
โอ
ดูด้านข้าง
้คือพอกดเนี่ยปาล์มก็จะแบนลงไปอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับประมาณนี้
เฮ้ยโห
โอ้
สวยเลยอ่ะ
แต่ลองดู
เอามา
เหมือนจะง่ายแต่ว่าผมว่าไม่แล้วล่ะจากที่เห็นทางเนี่ย
เออ
เดี๋ยวผมสอนวิธีจับมีดก่อนจับมีดพวกนี้คือเราจะต้องจับนี้ตัวนี้เป็นตัวกำหนดแรงตัวนี้เป็นตัวล็อกแล้วทีนี้เราลงมีดเขาทำมายาวเราลงไปเลยเต็มมีดแล้วเราก็สไลด์ สไลด์ลง
แล้วความบางเราจะรู้ได้ไง
ความบางอันนี้ต้อง
แล้วแต่นะ
ฝึกฝนใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีน้ำหนักควบคุมอยู่ประมาณ
คือถ้าบางมากจะเข้ามือไง
ใช่ครับอ่ะลองดูครับ
ยังไงนะครับอย่างนี้เนาะ
นั่นแหละครับจับเลยจับให้เต็มนี่จับนี้เอาให้ถนัดมือนะแล้วทีนี้เราก็ลงปลาเลย
อย่างนี้เนาะ อย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับมือถ้าไม่อยากให้เข้าใช่ต้องประคองแบบนี้อ่ะแล้วก็เลื่อยลง
โหนี่ไม่ได้ออกแรงเท่าไหร่นะ
เลื่อยลงเข้าตัวเราอย่างเดียว
อ๋อไม่เลื่อยขึ้นดิใช่ไหมต้องเลื่อย
ไม่ห้ามเลื่อยเด็ดขาดคือต้องปาดทีเดียวเลย
อ๋อต้องปาดทีเดียว
ใช่ครับ
อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือได้แล้ว
ใช่ได้แล้ว
บางไปไหมหนาไหม
อันนี้หนาขึ้นอีกหน่อยหนึ่งแต่สวยแล้วครับ
อ๋อ
โอเคลองดูอีกชิ้นก็ได้พอคนละ2ชิ้นนั่นแหละครับ ถูกต้อง
อย่างนี้ใช่ไหมฮะก็คือได้แล้วเลย
ไปหมด
เฮ้ยนี่สวยนี่สวย
ใช่ครับได้แล้วครับอันนี้สวยโอเค
โอ้ย มาตามคุณแล้ว
โอเคลองดูครับมือฝั่งนี้พยายามแบออกเพราะว่าไม่งั้นโอกาสเข้าจะมีจะประคองเหมือนเราประคองตัว
นี่เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้แล้วจบ
กดเข้าไปเลยครับเห็นไหมถ้าเราไม่ประคองปุ๊บมันจะเลื่อนหาเลย
โอเคปึ๊บ
ทำไม
คือถ้าเลือด
ไม่ขาดขาดไหมขาดนี่แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
กับไม่เลื่อยมันต่างกันไงเชฟ
คือมีดพวกเนี้ยมันทำมาพอดีอยู่แล้วที่เราจับอย่างเงี้ยคือเราไม่กดเราจะแค่ให้มีดมันไปตามองศามันเฉยๆ
อ๋อคือปล่อยใจไป
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ลองดู
เซนเซครับมา
<laughs>
โอ้โห
นั่นแหละครับถูกต้อง
เอ
แล้วค่อยลงไป
อ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โห
โอเค
เฮ้ยโห
หนาพิเศษ
หนาไปหน่อย
ขาดทุนมาดี
<laughs>
บอกเลยทำอย่างนี้
ทีนี้ปั้นอันดับแรกเลยทำมือให้มาเพื่อข้าวจะไม่ติดมือ
อืม
ทีนี้ก็เราก็เอาข้าวขึ้นมา
หยุมมาหยุมมา
ใช่ครับอยู่ขึ้นมาเลยโอเคอันนี้ได้แหละปั้นให้มันเป็นก้อนกลมๆเลยแต่ไม่ได้กดเข้าไปแน่นนะแค่ประคองให้เขากลมเฉยๆใช่
เอาติดเฉย
เห็นไหมครับถ้ามือเราไม่แบบไม่หมาดมันจะติดเอาผ้าเช็ดเรื่อยๆครับมือผ้าตัวนี้เราไว้ทำความสะอาดตลอดโอเคเราเป็นก้อนแล้วเราจับปลาขึ้นมาวางแยกเลย
จับปลากี่มือครับ
จับมือเดียวพอ
อ๋อ
อ่า
จะจับปลาสองมือ โอเคถือมา
โอเควางอย่างนี้นะครับแต่นี้เราก็โปะข้าว
เอาข้าวปลา
ใช่ไอ้นี้เอามือกดให้มันแตกหน่อยหนึ่งโอเคแล้วทีนี้เราก็จับให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยม
แล้วไงต่อ
นั่นแหละครับ
นั่นเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
โอเคถูกต้องครับอย่างนั้นได้แต่ทีนี้มันมี2วิธีมันมีกลับอย่างนี้
ได้ไหมอย่างเงี้ย
กลับอย่างนี้
โอ้อย่างนั้นดีกว่า
อันนี้
เอาอย่างไง
อย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยแหละนี่
ได้ โอเคปึ๊บพอเรากลับมาแล้วเราก็ลูดด้านข้างเราก็กดนิดหน่อยด้านข้างเนี้ยลูดแล้วเราก็บีบลงไปลูดเนี่ย
อ๋อรูดอย่างนี้
ใช่ครับลูดลงไปเลย
โอเค
นี
ได้ไหมครับอย่างนี้เนาะ
่
นี่ประมาณนี้เนี่ยครับประมาณนี้
โอเค
เทมา
วางนะ
โอเค
โอ้โห
โอ้โห
ลองอีก
และนี่ก็คือผลงานซูชิของพวกเรานะครับผมเป็นไงบ้างครับเชฟ
โอ้โห
เอาเป็นตัวเลขแล้วกันเนาะให้4 เต็ม 10ไปก่อน
ให้4 เต็ม
สี่โอ้โห
10 โอ้โหตกนะฮะ
เข้าอ่อนเข้าอ่อนเลย
โอ้โห
โอ้โห
ได้แล้วชิ้นนี้เริ่มดูดี
เอาเถอะ
อ่า
ส่วนชิ้นนี้ขาดทุน
ใช่ครับทุน
ขาดทุน ขาดทุนนะฮะ
แต่ก็นั่นฮะมีดไม่บาดก็บุญแล้ว
ใช่มีแบบ
นะฮะ โอเคแล้วปกติเสิร์ฟยังไงบ้างครับจัดแต่งจานยังไงนะ
เดี๋ยว
ถ้าแต่งถ้า
ต้อง วางบนใบไผ่เนาะ
ใช่ครับ นี่ครับที่เราเวลาเราเสิร์ฟเราก็จะเป็นประมาณนี้
ขิง โอ้
โอ้ เรียบร้อย challenge นี้นะฮะ
สรุปง่ายๆคือมันก็ไม่ได้ง่าย
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสในการทำบ่อยๆแล้วมันมีเทคนิคจุกจิกอะไรต่างๆเช่นเมื่อกี้
มานั้น ข้าวเมื่อกี้
ปั้นข้าวอ่ะคือไอ้บทมันจะติดอ่ะมันก็ติดเลย
ครับ
ไอ้บทมันจะไม่ติดมันก็ลื่นเลยมันก็ลื่นแบบทำไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันนี้ก็เหมือนกันปลาเงินบทมันจะแบบมันจะเลื่อยพอดีมันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยจะบอกว่าอย่างหนึ่งที่เราเหมือนเชฟคือรสชาติเหมือนกัน
เต็มมือเลย ในการทำตรงนี้
ใช่ครับรสชาติเหมือนกัน่
นี อย่างน้อยก็รสชาติเหมือนเชฟวะ
เฮ้ย เราได้ทำออกมารสชาติเหมือนเชฟ
โอเค
โอ้ย
นะเพราะว่าเชฟปรุงข้าวไว้ให้หมดแล้ว
ปลาก็ปลาเดียวกันเนี่ย
ปลาเดียวกัน โอเคและนี่ก็คือทั้งหมดของผลงานเราใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แล้วของเรามีแค่ด้านหน้านะฮะ
<laughs> ด้านหน้า ด้านหน้านะฮะ
อันนี้เชฟก็ไปเพิ่มมาเนาะเป็น
ใช่อันนี้เป็นเพิ่มเนื้อปลาเข้ามาครับ
ซูชิหน้าล้นไปงั้นเดี๋ยวเราลองชิมจากผลงานเราก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวให้เชฟค่อยอธิบายกัน
ได้ ผมจานไหนผมจำไม่ได้นะ
เชฟน่าจะดูออกว่าอันไหนเละๆอ่ะอันนี้เนาะของผมเนาะ
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> ทานยังไงนะครับหัวไชเท้าเนี่ยมันจะต้องหัวไชเท้าผลนี่มันต้องอยู่ไงนะครับ
คือปกติเขาใส่หรือไม่ใส่อะครับ
ไม่ใส่
ใส่ไปในน้ำเลยครับ
หมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
หมดเลยเหรอครับ
แล้วแต่ลูกค้าชอบด้วยถ้าลูกค้าไม่ชอบเยอะก็ใส่นิดเดียวหรือไม่ใส่เลยก็ได้ประมาณใช่ครับ
โอเคผมใส่ เป็น original แล้วกันจิ้มอย่างนี้นะฮะฮะ
ใช่ครับ
ไข่ทอดว่าอร่อยจัง
<laughs> ได้ด้วยหรอแต่เมื่อกี้ฟังเสียงมันกรอบอยู่เนาะ
ก่อน
ใช่ครับ
จริงๆจริงจริงผมไม่ใส่ไอ้นี่เขาเล่นใช้เท้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าจริงมันใส่ไม่ใส่ผมแยกไม่ค่อยออกนะ
เสียงกรอบยังมาอยู่ กุ้งมันตัวใหญ่จริง
ใช่ครับ
กุ้ง
ใหญ่มากเราเป็นไซส์
คือกุ้งมันตัวใหญ่จริงคือกัดแล้วรู้สึกได้เลยว่า มันแบบมันตัวใหญ่อะ
มันมีเรียกไซส์ไหมครับแบบนี้
กุ้ง ละคัดไซส์มาใช่ครับคัดไซส์มาเลยเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ L ใช่
หางของกิ่งไม่หาง
กินได้ครับกินได้ทั้งตัวเลยกุ้ง
ลองเลย
ส่วนมากคนไม่กินหางเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะบาดปากไปกินได้หมดนะกุ้ง
ครับ
เวลากินกุ้งแล้วแบบยิ่งทอดมาแล้วอย่างเงี้ยมันยิ่งแบบกินง่ายเอางี้ดีกว่าคือกุ้งลายเสือเนี่ยเนื้อมันแน่นอยู่แล้วอร่อยดังนั้นหางเหิงเลยกินไปเถอะนะของร้านนี้เขาแบบกินทั้งตัวมันควรจะกินทั้งตัวเพราะมันอร่อย
กุ้งลายเสือ ใช่ครับคนกินทั้งตัวดีที่สุด
คือ จริงต่อไปสองอันนี้ของผมเนาะแล้วก็ของคุณอะตอมของเชฟถ้าจะไม่ผิดนะ
ไม่ใช่ของอันสองอันขวาของคุณเหรอตัวอันใหญ่ๆอ่ะ
ของคุณ อันนี้ของผมนี่ของผมเลย
อ๋อ ของผมอันท้ายสุด ของผมจะเป็นอันนี้
อ๋อถูกไหมอันนี้ของเชฟอันนี้ของผม
ใช่
ไม่อันนั้นสองอันของผมของคุณอะสองอันขวา
บ้าสิ
อันใหญ่เนี่ยของคุณอันใหญ่แล้วหนาเนี่ยของคุณอ่ะ
จะขึ้นกูนะ
อันนี้ไงของคุณอันหนาผมจำได้เนี่ย
ไม่อันนี้ไม่หนาว
ไม่ใช่อันนั้นผมติดเปล่าที่ผมหั่นนะ
เป็นว่าเดี๋ยวกินกันไปซัดเลยแล้วกัน
คุณเอาขั้นหนาสุดของคุณอ่ะซัดเลยนี่ว่าเชฟผมสงสัยมานานแล้วกินซูชิอ่ะวาซาบินี่มันต้องลงไปที่โชยุ
เดี๋ยวดู
ไม่ครับถ้ากินที่ถูกคือเราต้องเอาวาซาบิแปะปลา
หรือว่า ไปป้าย
ใช่ครับ
ไม่รู้เรา made in Thailand คนด้วยนะครับแล้วก็ชิมก่อน <laughs> ไม่ได้หรออันนี้นี่เอาข้าวจะแตกไม่แตกก็ดูตรงนี้นะ
ผมต้องจิ้มไงครับ
เวลาคีบเราจะคีบปลากับข้าวแล้วก็เอาปลา
มันจบแล้วเชฟ
จิ้มใช่
นั่นแหละเบิ่มเบิ่ม
ยังหวานอยู่เลยคือแม่งโคตรอร่อยเลยขอโทษขอโทษแต่ว่าอร่อยมากเพราะว่ามันอร่อยมาก
มันแน่นมันแน่นนะมาเนี่ยอันนี้ป้ายอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็มันต้องตะแคงไหม
ใช่ ใช่ครับ นี้แล้วก็คีบใช่ครับตะแคงเอาเนื้อปลาจิ้มโชยุ
ต้องตะแคงเนาะ ต้องตะแคงถูกป่ะครับอย่างนี้แล้วก็คีบมาอย่างนี้ให้ปลากับข้าวอยู่อย่างนี้
ใช่ครับ ครับอืม
แล้วก็
ครับผม
โอเคครับเมื่อกี้เราพูดถึงเมนูที่เราทำกันแล้วเดี๋ยวให้เชฟให้คะแนนทีแล้วกันว่า3เมนูที่พวกผมทำเนี่ยได้สักเท่าไหร่
ก็โอเคกลางๆ5 เต็ม 10 ได้อยู่
กลางๆ 5 เต็ม 10 โดยรวมๆโอ
โอเค โอเคโอเค
เคแบบ เวลาสอบสมัยเด็กๆก็คือสอบผ่านแบบเขาใช้คำว่าเกือบตก
ก็ยังดี
<laughs> โอเคก็วันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มเนอะเราได้มาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆมาลองเป็นลูกมือเชฟมาลองแล่ปลามาลองทำซูชิมาลองทอดน้ำมันลวกนะฮะไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้มาทำแบบนี้นะฮะก็เราเคยแต่เป็นผู้กินสั่งเชฟกินเอาซูชิหน่อยเอาเทมปุระหน่อยแต่ข้างหลังเนี่ยมันต้องใช้ความชำนาญนะอีกหนึ่งอย่างที่ประทับใจมากๆคือความพิถีพิถันของทางร้าน
จริง
Tsubohachi ที่คัดวัตถุดิบต่างๆเนี่ยที่มันได้ดีได้อร่อยขนาดนี้ส่วนตัวผมประทับใจมาก
ของผมนะวันนี้จะบอกว่าการที่เรามาทำได้เทสได้ทำได้ลองทำกับเชฟเนาะ
ครับ
แล้วมากินในสิ่งที่เราทำอ่ะมันเหมือนเราได้เรียนรู้เรื่องราวของอาหารว่ากว่ามันจะมาอยู่ตรงนี้ได้มันมีเรื่องราวยังไงเหมือนเราได้ไปอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วเป็นผู้ผลิตแล้วก็ได้กินเองเนี่ยมันทำให้เราแบบมากินครั้งต่อไปอ่ะเราจะ remind ถึงสิ่งที่เราได้ทำอ่ะแล้วมันจะรู้สึกว่าอาหารมันมีเรื่องราวอ่ะมันเป็นวิธีการทำที่มันแกะไม่ได้อ่ะไปยืนดูเฉยๆไม่รู้เลยมีดมันลงไปเราก็เห็นว่ามัน
อย่าเลื่อย
แค่เอามีดลงไปมันก็เสร็จแล้วอ่ะเอามีดลงไปมันก็ได้แล้วปั้นขึ้นมายังไงมันก็ติดมืออย่างเงี้ยเราเห็นว่ามันง่ายอ่ะแต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่เลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันมีความพิถีพิถันทั้งการที่เชฟเองเช็ดมีดเช็ดอะไรตลอดเวลานะครับคือมันเป็นความใส่ใจเนาะมันทำให้เรามี story ในการกินอาหารญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับยิ่งบรรยากาศในร้านเนี่ยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆ
รูปรสกลิ่นเสียงมีทุกอย่างที่ Tsubohachi
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวเชฟฝากร้านหน่อยแล้วกัน
ก็ฝากร้านฮอกไกโด Tsubohachi ไว้ด้วยนะครับ มี 6 สาขาทั้งหมดจะมีที่บีไฮตรงข้ามมสธมีที่สาขาเดอะพรมนาดมีสเปลที่ฟิวเจอร์พาร์คแล้วก็คอสโมที่เราอยู่ที่นี่ แล้วก็เป็นสาขาพอร์ทัลแล้วก็มีที่ราชพฤกษ์อีกหนึ่งสาขาที่กำลังจะเปิดก็คือเซ็นทรัลเวสเกตใช่ครับ
ที่ราชพฤกษ์มีปูด้วยปะ
ใช่มีปูยักษ์
มีปูตัวโตๆข้างหน้าใ
ปูยักษ์ เดี๋ยวผม
ใช่
ช่ไหม
จะบอกว่าตัวนั้นน่ะเฮียต้อพี่ต้อเป็น
พี่ต้อพี่สุพจน์
พี่สุพจน์เป็นคนทำนะครับเนี่ยคือเขาไม่ได้แค่แกะสลักทั้งแผงเลยเขาแกะปูด้วยนะครับ
เขาแกะปูด้วย ผมก็แกะปูนะ <laughs> แกะแล้วก็กิน
แกะกุ้งผมก็แกะได้ โอเค
โอเคอย่าเพิ่งไปไหนตอนหน้าเราจะยังคงคุยกับเชฟกันต่อนะครับผมถึงเรื่องราวการที่มาเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นและมีความชำนาญได้ขนาดนี้นะครับ
เนาะน้องๆหนูๆคนไหนอยากจะเป็นเชฟญี่ปุ่นเนี่ยคงต้องห้ามพลาดเลยเนาะ
โอเคแต่สำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณเชฟมากนะครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ผมขอบคุณเชฟ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
บิวมากนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะ
ครับ ได้
ครับสำหรับวันนี้อย่าลืมก่อนครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ Made in เมืองทองในช่อง Impact Career Facebook และ YouTube นะครับ
เพราะเมืองทองไม่ใช่แค่ตึก
แต่คือวิถีชีวิตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ